ครับ สวัสดีครับนักศึกษา ก็ เดี๋ยวอาจารย์วันนี้ได้เจออาจารย์แน่นอนนะ พุธเนี่ยมันมีงานเยอะจริงๆนะครับ เอ่อตอนนี้ผมทำ พวกสโมสรเนี่ยทำงานวิ่งนะ งานวิ่งเทรลเนี่ย แล้วก็ต้องไปพบกับท่านนายก ที่ขี้เหล็กเนาะ เดี๋ยวอาจารย์ รอพบนายกสักแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวอาจารย์จะกลับไปเผื่อใครเขียนไม่ได้เนาะ ตอนนี้นักศึกษาดูวิดีโออาจารย์แล้วก็ทำตามแล้วกันเนาะ อันนี้เป็น แบบขยายห้องน้ำนะสารนะ แบบขยายน้ำสิ่งที่เราจะทำกันวันนี้คือสองอย่างนะครับ คือ เขียนเป็นเป็น แนวท่อน้ำเนาะแนวน้ำแล้วก็บอกขนาด จากนั้นก็เป็น isometric เนาะเดี๋ยวเพื่อไม่เสียเวลานักศึกษาอาจารย์ก็จะขออนุญาตเริ่มเริ่มเลยเนาะ วิธีการทำเนี่ยนักศึกษาดูมีห้องน้ำชายหญิงนะครับ แล้วก็ตรงกลางนั้น ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นท่อเมนเนาะท่อเมนประปาเนี่ยมันเป็นห้องน้ำที่ อันนี้เป็นห้องน้ำที่อยู่ ชั้นบนๆอ่ะนะอ่าน้ำก็จะวิ่งจากข้างล่างขึ้นมา สู่ข้างบนหรือข้างบนสู่ข้างล่างเนี่ยประมาณนี้นะ อ่าสมมุติว่า อ่าอย่างที่เราทำบทที่สอง riser diagram อ่ะ น้ำจะอยู่ข้างล่างแล้วยิงขึ้นมา ที่ชั้นดาดฟ้าแล้วก็ถ้าเป็นชั้นกลางๆนี้เนาะก็จะใช้น้ำจาก gravity นะครับเนี่ยคือนี่คือ main จาก gravity นะหกสิบห้าอ่ะวิธีการทำนักศึกษา ถ้าเราไม่เรียนวิชานี้มาก่อนอ่ะ เราก็จะเดินเลาะนี่เลยนะนักศึกษาจะเดินเลาะ เลาะผนังนะนะคิดว่าเป็นแบบนั้นเนาะ แต่ในความจริงแล้วเนี่ยมันไม่ต้องเลาะผนังนักศึกษาครับทำตามอาจารย์นี่เลยนะครับคือเดินกลางห้องเลยนะเพราะว่าห้องน้ำเนี่ยมันจะมีฝ้านะครับมันมีฝ้านะระดับของของของท่อที่อยู่บนฝ้าเนี่ยมันจะสูงกว่าฝ้าดังนั้น เอ่อมันจะมองไม่เห็นนะเออมองไม่เห็นแล้วก็ เราค่อยไปเข้าผนังอีกทีหนึ่งเนาะอ่าเดี๋ยวอาจารย์ทำให้ดูนะตัวอย่างนะอย่างตัวอย่างนี้เดี๋ยวทำทำให้ดูสักหนึ่งห้องก่อนนะครับ อ่านี่ก็ เริ่มเลยก็ก็เอาดินสอล่างมาก่อนนะครับดินสอล่างมาก็ ดินสอล่างมาก็ว่าเลยนะครับเนี่ยดินสอล่างก็ดูจากเมนนะฮะภาษา จากเมนก็ นี่นะครับอาจารย์ก็จะเดินนี่เลยฮะเดินตรงๆนี่นะครับเนี่ยเดินตรงมาเลยนะครับ อ่า เดินตรงๆมาเลยอย่างนี้ครับ เห็นไหมท่ออาจารย์ นี่ก็ดินสอล่างไหมเนาะ จากนั้นก็ ผมจะเดินเมนด้านฝั่งผู้ชายให้ดูเนาะผู้หญิงนักศึกษาก็ทำเองนะ อ่าก็เดินมาก็เป็นงอเก้าสิบเลยนะครับ วิ่งเข้าผนังเลยนะครับเนี่ยตอบเข้าผนังเลยเนี่ยครับ อ่าปั๊บเข้านี่เดี๋ยวนะ อาจารย์ขออนุญาตไว้กลางแล้วกันนะนี่กลางครับ นี่คือเป็นสามทางนะฮะคนละนะนี่คือสามทางวิ่งมานี่นะครับต้องเข้าผนังเนี่ยเนี่ยขอขยายนิดหนึ่งนะครับ อ่าโอเคนี่จะเห็นภาพมากขึ้น นี่ก็คือ เข้าผนังแล้วปั๊บหนึ่งนี้ อ้าวไม่มีลูกศรตัวทีลูกศรไม่ใช่นะครับเป็นธรรมดานะครับเอา อาจารย์ อ่าปุ๊บเกิด ธรรมดาธรรมดาครับ สามทางเอาไว้ตรงกลางนะนะเอาไว้ตรงกลาง อาจารย์วิ่งนี่อ่านี่ปุ๊บอย่าลืมสัญลักษณ์ครับภาษาครับที่เราเขียนกันตอนที่หนึ่งนะครับคือท่อมันนี่มันสองเมตรแปดสิบห้าเนาะ อ่า ก็สูงกว่าฝ้าสองเมตรเจ็ดสิบนั่นนี่คือจะมุดลงละมุดลงก็สัญลักษณ์เป็นกลมๆนี้ครับ เป็นกลมๆนะเนี่ย ขอซูมอีกนิดนึงนะครับ อ่า นี่ครับอ่ากลม อ่ากลมแล้วปุ๊บ ทำไงต่อครับคราวนี้มันต้องอยู่ในผนังแล้วนะ คราวนี้มันอยู่ในผนังแล้วนะ นี่เลี้ยวเข้าไปยิงให้เพื่อนมันสองตัว ครับหนึ่งเนี่ยครับอ่า ครับ อ่าจิ้มตรงนี้ชึบ อ่าแล้วก็ ต้องเดินแบบฉากตั้งฉากนะสานะเนี่ย ได้อ่างสองตัวละนะครับเห็นไหมฮะ อ่า ผมเป๊ะๆเลยนะผมใช้เเพน ในสารทำไม่ตรงนะนี่วิ่งมานี่ สุดเลยก็ได้ครับ อ่าแล้วก็ เดินมานี่ นี่ครับอย่างนี้ครับ ป๊าบไปนี่ อันนี้ต้องอันนี้อ่ะ มันไม่เป็นอย่างนี้นะมันต้องเป็นแบบพอดีฉากพอดีเนาะดีจารย์ทำยากหน่อย <laughs> อ่าอันนี้ตัวตัวอ่างอีกตัวนึงครับ อ่า อ่างได้ละ มีอีกตัวนึงครับ นี่ก็วิ่งมา อาจารย์ก็กล่าวว่า เราจะเดินจากนี่ก็ได้ครับภาษาครับเนี่ย รู้ละมาตรงกลางเนาะ ทำไมไม่ให้มันอยู่ด้วยกันอ่าถามหน่อย ภาษางงว่าเอ๊ะอาจารย์ทำไมไม่ให้มันอยู่ด้วยกันนะ คำตอบคือมันมันกินน้ำ ไม่เท่ากันอ่างมันกินน้ำน้อยกว่านะครับ เราวิ่งนี้ปึ๊บ อันนี้เราก็ ไม่นิยมเดินมาข้างนอกเนี่ยเพราะว่า มันมีฝ้ามันก็หมดในห้องน้ำเนาะเราก็จะเดินแบบนี้นะนะ ถ้านักศึกษาด้วยความเป็นจริงเนาะ เราก็พยายามไม่เดินออกข้างนอกห้องน้ำเนาะ อ่าไม่เดินข้างนอกก็ปึ๊บนี่อ่า อ่าฮะแบบนี้นะพวกเรานะ ไม่ไม่ต้องเดินแบบเลาะเลาะแบบเลาะผนังมาไม่ไม่เอาครับ ปึ๊บ อืมเดี๋ยวอนุญาตขออนุญาตจัดสวยๆก่อนนะครับ เห็นนะฮะ ขออนุญาตจัดสวยๆ อืม เรียงต่อกันนะ อ่านี่ก็ พวกเราก็จะได้ อ่างสี่ตัวโถฉี่ยังไม่ครบเนาะก็เดินให้ครบนะครับ เดินให้ครบ เดี๋ยวผู้หญิงห้องน้ำผู้หญิงทำเองนะ ห้องน้ำชายอาจารย์ทำให้ดูละ อ่า อันนี้ลงเส้น เส้นล่างก่อนเนาะแล้วค่อยทึบตามนะครับ ลง เอช บี ก่อน อ่าได้ทีละตัวค่อยๆทำไปครับ อ่าโถฉี่นี่ จะเป็นท่อขนาดนิ้วนะฮะอาจารย์ครับ ท่อฉี่นิ้ว โถฉี่ผู้ชายตัวนึงต่อตัวนะมันใช้นิ้ว ดังนั้นเมนที่มาจ่ายให้มันต้องใหญ่กว่านิ้วนะฮะ แต่ตัวอ่างล้างหน้านั้นหกหุนเอ้ยสี่หุนนะครับเล็กมากนั้น เดินจากนี้มาไม่ได้นะไม่พอ อ่านี่ได้ทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ โถส้วมยังไม่ได้ถูกไหมโถส้วมทำไงครับโถส้วมง่ายมากเลยนะคะเดิน เหมือนยากแต่จริงง่ายเดินหามันเลยเนี่ย ปกตินี่เข้าด้านข้างนี้เนาะ สาก็ทำวงก่อนนะ ทำเป็นวงกลมไว้ก่อนนี่เดี๋ยวขอซูม ซูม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 อ่า วงตัวมากก็จะวิ่งเข้าด้านซ้ายมือนี่นะครับ ปึ๊บ อาจารย์ก๊อปปี้หน่อยนะ นะ อืม เออ <laughs> อ้าวไม่เอาละ ก๊อปปี้ยากเอาใหม่วะ มา ขออนุญาตเอ่อ นี่ก็นี่อยู่ตำแหน่งเดียวกันนะครับทำไป ค่อยๆทำไปพวกเราครับนี่ เดี๋ยวโอ้โห isometric กันเดี๋ยวอาจารย์มาสอนนะครับ isometric ต้องต้องจับมือทำถึงจะได้ อันนี้ก็ผู้หญิงก็สับกันนะซ้ายขวานะไม่ต้องบอกนะ อ่าที่ อ่าอันนี้เบี้ยวหน่อยไหมเอาไม่ไม่ไม่เดี๋ยวไม่สวย ครับ อ่า นี่ก็สักจิ้มเลยนะ จิ้มมา ทิ่มมาที่โอ้ย จริงมันทิ่มออกข้างเนี่ย จริงๆอืมอาจารย์อธิบายด้วย มันทิ่มออกข้างนี้สารเนี่ย จริงมีที่ฉีดก้นเลยนะอืม อ่า ค่อยๆทำไป จริงอ่าอย่างนี้อาจจะนักศึกษาจะงงอ่ะไม่เป็นไร ถ้างงนะ งงนะอย่างนี้ เอาตรงๆเลยนะ อาจารย์จ่ายตรงเลยนะ ก็คือ ให้มันลงจุดหนึ่งนะอ่านี่เมนอ่า อ่า ตรงนี้ แปลว่าท่อเมนเนี่ยวิ่งตรงนี้แล้วเดี๋ยวมันกระจายไปข้างล่างนะครับ นี่อาศัยการจินตนาการเหมือนกันนะเนี่ยนะ อืม อืมอ่ะทีนี้ก็เดินไปเลยได้แล้วครับ นี่สายอย่าลืมบอกขนาดด้วยนะ อ่า อ่าจะเสร็จแล้วครับ นี่จิ้มเข้าไปอย่างงี้อ่าหนึ่ง ตัวที่สองก็ จิ้มเข้าไปนะ อันนี้มันลงมาข้างล่างแล้วเนี่ยเราเนี่ยครับโทษนะ โอ้มันต้องไม่ต่อกันนะมันต้องไม่ต่อกัน อาจารย์ทำจากนั้นไปดีกว่านะ ทำจากนี้ไปนี่ มันจริงมันไม่ทับกันนะพวกเรานะเป็นนิดนึงนะ ไม่ทับกันนะ ครับมันไม่ทับกัน แต่อาจารย์เขียนยากนะ ชื่อดูไม่ทับไม่ทับอ่า อืม อืม ใกล้เสร็จแล้วจุดสุดท้ายนะครับไม่ทับนะไม่ทับนะปื๊ดวิ่งเข้ามา แบบนี้ครับนะครับได้แล้ว นี่ครับเป็นการเขียนแบบแปลนนะสุขาภิบาลนะครับ อ่านี่นี่ ครบแล้วเนาะท่อเมนหกแปดสิบปุ๊บ วิ่งมาจ่ายเลี้ยวมานี่สามทางเนาะปกติสามทางก็จะมีขีดนิดนิดเดี๋ยวผมสอนอีกทีนะวันนี้เอาเมนก่อนวิ่งมานี่ วิ่งมานี่ปุ๊บเข้าผนังก็กดลงไปข้างล่างเนาะแล้วก็ทิ่มไปลึกๆเลยนะเราไปจิ้มเข้าสุขภัณฑ์หนึ่งสองสามสี่สี่ตัวนี้เนาะ มาอีกทีแยกสามทางนี้วิ่งเข้าไปหาผนัง ยิงเข้าหาอ่างสี่ตัวนี้นะครับเนาะอันนี้นี่อันนี้ตรงกลมๆนี่คือระดับสูงเนาะสองเมตรแปดสิบห้าพอมันลงมาแล้วมันทิ่มไปข้างล่างเนาะทิ่มไปข้างล่างก็จ่ายอ่างสี่ตัวนี้ แล้วก็ วิ่งมันจะสุดนะครับวิ่งเลาะลัดเลาะมาต้องอยู่ในห้องน้ำนะอ่าวิ่งมาเหมือนกันครับเข้าผนังปุ๊บวิ่งลงไปข้างล่างนะครับ จ่ายเข้ากับโถสี่วิธีการบอกขนาดนักศึกษาก็บอก ประมาณนี้นะครับเนี่ยเอียงนิดนึงครับ บอกขนาดก็ นี่เช็ด นี่ก็เป็น เอาเดี๋ยวนะ อืม นี่ ขนาดอาจารย์บอกให้ดูสักหนึ่งตัวนะ นักศึกษาตอนนี้ยังไม่ได้เรียนเรื่องการคำนวณเนาะเดี๋ยวอาจารย์จะไปเลคเชอร์เรื่องการคำนวณดังนั้นก็นักศึกษาก็บอกขนาดไปก่อนนะฮะ อันนี้ก็เขียนว่า เป็นกลมๆนี่นะอ่าเดี๋ยว ครับ นี่เป็น diameter นะอ่า นี่ก็อย่างนี้สาทราบว่านี่คือสี่หุ่นเนาะแต่ตัวที่หุ่นอันนี้ก็ต้องประมาณสัก มาสักหกหุ่นนะสามทับสี่นิ้วนะครับ อ่า เดี๋ยวอาจารย์สอนท่ออีกที นะครับสี่นิ้ว เอา <laughs> อ่าสามทับสี่อย่างเงี้ยครับ ก็บอกว่าเนี่ยครับ นี่ก็ชี้บอกไปเอาเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ได้อ่านี่สามทับสี่เนาะอันนี้ก็นิ้วหนึ่งเนาะตัวนี้นิ้วหนึ่งนี่ก็ต้องใหญ่นะนะครับเมนมาแปดสิบใช่ไหมครับแต่ก็บอกอ่าเดี๋ยวบอกอาจารย์บอกอีกทีนะ บอกอาจารย์บอกนี้ชี้ยังไงนะอย่างนี้มันเมนเนาะนี่ก็ต้องใหญ่ใช่ไหมอ่าชี้ ชี้เงี้ยอ่า เท่าไหร่ดีครับ อ่ะไม่เป็นไร ทำก็ได้วะ อืมจบอ่า diameter ขนาด อันนี้ก็เป็นใหญ่นะนี่ใหญ่นะสานะ ก็เป็น ไปไหนแล้ววะ เอา โอเคตัดนี้ก่อน นี่ไม่มีนี่ไม่มี นี่ก็คือขนาด อันนี้ตัวมันนิ้วหนึ่งอันนี้ก็ต้องประมาณสักนิ้วครึ่งครับนะครับ นิ้วครึ่งนะ จากนิ้วครึ่ง นิ้วครึ่งใส่ไปก่อนตอนนี้ยังไม่ได้เรียนก็ใส่ไปก่อน ก็ดูว่ามันต้องไม่เล็กเกินไปก่อนที่มันอยู่มีอยู่เนาะ นิ้วครึ่งอ่า ประมาณนี้ ครับ เนี่ยครับนะก็บอกว่านี้ นิ้วครึ่ง ครับเอาบัง ประมาณนี้นิ้วครึ่งนะก็บอกให้ครบเลยนะนิ้วนิ้วครึ่งปุ๊บตัวนี้ก็หนึ่งนิ้วนะ อันนี้เท่าไหร่ครับ นี่ก็ อันนี้ก็เหมือนกันครับ อันนี้ก็ต้องนิ้วครึ่งเหมือนกันเพราะอันนี้มานิ้วหมดนะครับ นี่ก็มานิ้วครึ่งตัวนี้ก็ขีดเป็นนิ้วนะบอกขนาดด้วยนะครับพวกเราอ่านี่ก็จะเป็น อ่าตัวอย่างที่ นักศึกษาก็ทำห้องน้ำหญิงต่อเนาะทำหญิงก็จะเหมือนกันเลยครับก๊อปปี้มาเนี่ยนะวิ่งออกมา คล้ายๆกันเลยนะวิ่งเข้ามานี่แล้วสีสีจะง่ายกว่านะเดี๋ยว isometric นะฮะเดี๋ยวอาจารย์จะทำวิดีโออีกตอนนึงนะครับ สำหรับทำ isometric นักศึกษาก็ทำไปงานที่สามเนี่ยพอได้ดินสอร่างเรียบร้อยแล้วก็ก่อนส่ง ก็ลง สอง บี ตัวเส้นให้ทึบนะเส้นทึบแต่เดี๋ยว isometric เดี๋ยวจะเป็นอีกวิดีโอนึงนะครับครับ